เดี๋ยวเรามาดูตุ๊กตาแมวนะครับ คู่จตุเทพนะครับ ตัวนี้เป็นเรียกคู่จตุเทพครับ กวักเงินกวักลูกค้านะครับ ที่แขนเขานะครับเขาจะสลับกัน กวักเงินนี้กวักเงินนะครับเขาก็กวักเงินอันนี้กวักลูกค้าเป็นพันๆลาย อันนี้ก็กวักลูกค้าเป็นพันๆลาย ตัวนี้เป็นกวักเงินนะครับเขาจะสลับกัน โดยรวมสวยนะครับ ทั้งคู่สวย เดี๋ยวไล่แต่ทีละตัวนะครับ นี่ครับ สวย สวยงามนะครับ สวยงาม ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ30กว่าเซนนะครับ ตัวสูง30กว่าเซนไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ ขนาดตัวเล็กที่ญี่ปุ่นก็แพงมากนะครับ ตัวนี้ ตัว24เซนญี่ปุ่นก็ล่อไปหลายตังค์แล้วครับ ตีเป็นเงินไทยก็ แพงครับ แพงมากมาย นะครับ ตัวนี้ประมาณ34 35เซนได้นะครับ สภาพสวยนะครับ ครับโดยรวมสวยนะครับนี้ดูตัวที่หนึ่ง อันนี้ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้คู่จตุเทพนะครับ นะครับ สวยงามครับ คู่จตุเทพนะครับ เผื่อใครชอบนะครับ